ใครได้แล้วไปยืนนะคะ เอ๊ะเจอได้สีอะไรเอ่ยลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นค่ะมาค่ะใบข้าวหนูยืนทำไมคะ รีบมาเลยสิคะผู้หญิงต่อแถวเลยค่ะลูกหยิบหนึ่งฝานะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใครจะได้อยู่กลุ่มไหนเนาะ ผู้ชายค่ะหยิบหนึ่งฝาค่ะ โอเคค่ะ ครับ ค่ะ ได้สีอะไรคะ เร็วใครยังไม่ได้มาหยิบเลยค่ะ สกายสกาย ทีนี้เด็กๆจ๋า ใครที่ได้สีฟ้ามา มาเลยค่ะสีฟ้าวางเลยค่ะ สีชมพู เดี๋ยวคุณครูจะอันนี้ให้นะคะสีเขียวสีเขียว สีเขียวกลุ่มนี้นะคะสีขาวค่ะ สีขาวกลุ่มนี้นะคะ เราได้กลุ่มแล้ววันนี้นะคะคุณครูแบ่งกลุ่มเพื่อที่ จะให้เด็กๆเล่นเกม กลุ่มไหนที่ตอบคำถามคุณครูได้เร็วจะได้เล่นเป็นกลุ่มแรกเลยเข้าใจไหมคะ พร้อมตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง นับด้วยลูกตบมือสามครั้ง 1 2 3ตบมือสี่ครั้ง สี่ตบมือห้าครั้ง แอนแอนแอนเดี๋ยวคุณครู อ้าวกลุ่มไหนตอบได้เร็วกลุ่มนั้นจะได้เล่นเกมก่อนสีอะไร โอ้ กลุ่มสีชมพูนะคะได้เล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกม เกมแยกสีของฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวให้เล่นทีละกลุ่มค่ะลูก ส่วนกลุ่มนี้ คุณครูจะให้เด็กๆหยิบตัวเลขน้องหมี อันนี้เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เดี๋ยวให้ทุกกลุ่มช่วยกันตอบเลยว่าเลขอะไร อันนี้เลข 3คุณครูจะหยิบสลักนะคะอันนี้เลข โอ้เก่งจังเลยอันนี้เลข ดูก่อนเลขอะไรคะ เลข10นี่คุณครู ให้เรียงนะ อันนี้เลข เก่งมากเลย อันนี้เลข อ๋อ ยอดเยี่ยมค่ะ และนี่ล่ะคะ เลข 6 อู้เก่ง เลข เลข ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ พร้อมเพรียง ดู ในนี้จะมีตัวเลขแล้วก็มีบัตรภาพนะคะ คุณครูจะให้เล่นเวียน กลุ่มนี้เล่นเสร็จก็ไปที่กลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเขียวเล่นเสร็จก็ไปที่กลุ่มสีขาว กลุ่มสีขาวเล่นเสร็จก็มาที่กลุ่มสีชมพู จะได้เล่นทุกกลุ่ม เข้าใจไหมคะ ในนี้จะมีบัตรภาพที่มีจำนวน แล้วก็มีตัวเลข ให้เด็กๆหยิบภาพสมมุตินะ สมมุติว่า อันนี้คือตัวอะไรคะ ม้าลาย นับดูซิม้าลายมีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ม้าลายมีกี่ตัวคะ เก้าตัว คุณครูก็จะหยิบไม้หนีบมาหนีบที่เลขไหน เลขไหนคะ เมื่อกี้เรานับได้กี่ตัว ก็จะหนีบไปที่เลข เข้าใจหรือยังคะ ถ้าเข้าใจตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กลุ่มสีฟ้าจะได้เล่นก่อนนะลูกนะ อ่ะ ให้กลุ่มสีฟ้าเล่นก่อน หยิบคนละอันลูก หยิบคนละแผ่นแล้วก็นับแล้วก็หนีบค่ะ หลังที่หนูหนีบแล้วหนูจะออกมานำเสนอให้กับเพื่อนหน้าชั้นเรียนนะคะ ให้นำเสนอกับเพื่อนหน้าชั้นเรียนนะลูกนะ ให้นับก่อน ได้หรือยังฟุตบอล ได้หรือยัง อ่ะ มา มาลูกมา วาง อ่ะ ต่อไปให้กลุ่มนี้เล่น หนูนับนะว่าสีชมพูมีกี่สี สีแยกค่ะ สีฟ้ามีกี่สี สีม่วงมีกี่สี กี่อัน